สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่ทานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมี ไก่นะคะ เป็นน่องไก่แล้วก็ ช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็มีรากผักชี ขิงแก่หั่นนะคะ เราจะนำทั้งหมดเนี่ยไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้เราหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ อยู่บ้านก็เลยจะมาทำข้าวมันไก่ให้เด็กๆทานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดก็ลงมาอยู่ในหม้อแล้วนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ เราจะใส่น้ำแค่ท่วมเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ใส่คนอร์1ก้อน ใส่ขิงแก่นะคะ แล้วก็รากผักชี สำหรับ เกลือป่นเนี่ยเราใส่แค่เพียงปลายช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็นำลงไปต้มนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ ปิดฝาด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็คือจะมีซีอิ๊วหวานดำนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำส้มสายชู กระเทียมสับนะคะ พริกสดสับค่ะ ขิงสับ แล้วก็น้ำตาลปึกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปจากที่เราต้มไก่เนาะ มาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกคือเรานำเต้าเจี้ยวนะคะ 1ช้อน เราใส่ไป2ช้อนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มที่นี่ชอบน้ำจิ้มเยอะ บ้านนี้ชอบกินน้ำจิ้มค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ขอใช้มือนิดนึงนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะเก็บไว้กินนานเนี่ยค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำต้มสุกนะคะ แต่วันอันนี้เราทานวันนี้วันเดียวนะคะ เราก็จะใช้น้ำซุปจะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ น้ำซุปก็จะทำให้ ความเค็มของเต้าเจี้ยวลดน้อยลงนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อตัดความเค็มอีกนิดนึง คนทุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ เราจะใส่ไปครึ่งนึงก่อน เสร็จแล้วก็ ขิงสับค่ะ เราใส่หมดเลย แล้วก็พริกสดนะคะ ค่ะ จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิมรสค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอชิมรสนิดนึงค่ะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำการหุงข้าวมันไก่กันเลยนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นวิธีการหุงข้าวมันไก่นะคะ นี่คือไก่ที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำซุปอยู่ในนี้ด้วย แล้วนี่ก็เป็นข้าวสารที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำเนื้อไก่ค่ะ ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยนะคะ เราก็จะเรียง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ เราก็ใส่รากผักชี ใส่รากผักชีลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิง ที่เราต้มในน้ำซุปเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปด้วยเพื่อให้เขาหอมนะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่น้ำต้มค่ะ น้ำซุปที่เราต้มไก่นะคะ ลงไปหุงกับข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการหุงนะคะ ตอนนี้ข้าวมันไก่เราก็หุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการจัดแต่งจานกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวมันไก่ของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมน้ำจิ้มพร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วก็น้ำซุปร้อนๆนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ ฝากวิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดี